พวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งสุนทรียาแห่งความไพเราะเพาะชำแบน จากโรงเรียนเทศบาล 4 เพาะชำ พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ คุกเข่าอ้อนวอนกลับ ไม่เห็นใจ ไม่เคยผ่านพบใคร ร้ายเท่าเธอ
ไปไปไป วงแตกแล้ว อุบล อุบลเจ้าอยู่ไหนอะอุบล อุบล อุบล เจ้าเป็นไรหรือเปล่า อุบลไปกับข้า เจ้ารักชาติรักแผ่นดินหรือไม่อุบล
คุณพระถามน้องทำไมหรือเจ้าคะ
สาบานกับข้าได้หรือไม่ ว่าเจ้าจะดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ ด้วยชีวิต สาบานสิสาบานกับข้าสิอุบล
คำนั้นคำที่เธอบอกมา ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยิน ชายที่แสนดี เปลี่ยนไปแล้วสิ้น เธอเอ่ยคำที่มันกัดกิน ใจ บังคับให้รับคำบอกลา เธอทำเหมือนดังว่ามันง่าย ได้ คน ที่ต้องฟัง ถูกเธอฆ่าตายจ่อเล็งปืนลั่นไกได้เยือกเย็น ยิงคำว่าเลิกกัน ยิงตัดหัว ใจเธอทำกันได้ไง ให้ฉันตายทั้งเป็น ขอมอบรางวัลเหรียญทองฆาตกรดีเด่นในฐานะที่เธอเลือดเย็นกว่าใคร
อุบล ข้าจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ให้กับเจ้า
สมบัติตั้งมากมายขนาดนี้คุณพระจะยกให้น้องทำไมหรือเจ้าคะ
สมบัติของแผ่นดิน ถูกนำมาเก็บณที่ตรงนี้ ก่อนที่กรุงจะแตก จักเป็นต้องมีคนดูแล
เธอทิ้งคนรักคนผูกพัน ไม่สะทกสะท้านเลยหรือ ไร คุกเขา อ้อนวอนกลับ ไม่เห็นใจ ไม่เคยผ่านพบใคร ร เท่าเธอ คุณผาคุณผาจะทำอะไรนะเจ้าคะ คุณผา คุณผา ไม่นะคุณผาคุณผาจะทำอะไรนะเจ้าคะคุณผา คุณผา คุณผาคุณผาไม่นะคุณผาคุณผา
วิญญาณของเจ้า จะสถิตอยู่ณที่ตรงนี้ เพื่อปกปักรักษา ทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน ตลอดไป อุบล แต่หนหลัง ครั้งก่อน เล่าย้อนกลับ ทวนลำดับชาติไทยให้ได้เห็น แผ่นดินเกิดการสร้างนั้นยากเย็น ก่อนจะเป็นก่อนจะมาเรียกว่าไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ เพ็ญศรีเองค่ะ ท่านผอมีอะไรให้เพ็ญศรีรับใช้หรือเปล่าคะ ค่ะ ค่ะท่านผอ ค่ะ เมื่อกี้นี้เพ็ญศรีเพิ่งสอนวิชาประวัติศาสตร์เสร็จค่ะท่านผอ สมัยอยุธยานู่นนะคะ ค่ะ ท่านผอมีอะไรหรือเปล่าคะ อะไรนะคะท่านผอ ท่านผอใจไปสิสอนดนตรีแทนครูนึ่งเหรอคะ ว้าย ได้เลยค่ะท่านผอไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะเชื่อใจเป็นสีได้ค่ะ ค่ะ อะไรนะคะท่านผอ ท่านผอส่งวงดนตรีลูกทุ่ง เข้าร่วมแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดเชียงรายเหรอคะ ว้าย งานเขาเป็นสีแน่นอนเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเป็นสีจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ ค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะท่านผอ ค่ะสวัสดีค่ะ ครูเป็นศรีรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ทรงถ้วยพระราชทานอันทรงคุณค่า ดีใจแทนเด็กๆจริงๆเลยนะคะ ที่พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในด้านศิลปะและวัฒนธรรม และยังทรงดนตรีไทยได้อย่างไพเราะมากๆเลยนะคะ ถือว่าพวกเรานี่โชคดีมากๆเลยนะคะที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อวงการลูกทุ่งไทยทรงค้ำจุนทั้งศาสตร์และศิลป์ทำให้พวกเราได้รักษาสืบสานและต่อยอดสืบต่อไป มาไรมากราบครูเนื่องในวันครูแต่ครูอยากให้พวกเธอรู้นะว่า ยังมีครูเจ้าหญิงอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องนั่งเก้าอี้ที่เลิศหรู ไม่ต้องถูกเชิดชูให้หรูหราแต่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทรงอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทยในทุกแขนง จนได้สมญานามว่า องค์วิสิตศิลปิน ครูอยากให้พวกเธอ น้อมนำนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ มีต่อปวงชนชาวไทยทุกคน ไปลูกๆลุกขึ้นไปซ้อมเร็วเตรียมตัวแล้วลูกทำให้เต็มที่ครูเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆลูกงานนี้เป็นวันของเรา อุ้มอยู่ไหนลูกอุ้มออกมาเร็วลูก
ถ้า อยากดูตัว เปิดหลังครัว เขาจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามา น้องจะทาแป้ง รอ รีดดิ่งแร่ไรกล่อมพรึกไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรึง ที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้า หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวเข้าเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนะเกลียดปลาร้า หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า วงดนตรีลูกทุ่งสุนทรียะแห่งความไพเราะเพาะชำแบน โรงเรียนเทศบาล 4เพาะชำ
ขอเสียงประมือให้กับเทศบาล 4 เพาะชำด้วยครับ